อ๋อ ค่ะเดือนไหนเข้า สวัสดีครับ เพลงนี้นาทีเงียบงันนะครับใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะ
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิมแค่ขอครั้งสุดท้าย
สวัสดีข้างหลังด้วยนะ
ที่จะมองตาของเธอด้วยเมื่ออยู่ ใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามักใช้กัน คิดถึงเธอ รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอจะมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ได้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
เอาขอเสียงดังๆสักทีหนึงได้ไหมครับ น่ารักมาก วันนี้อากาศร้อนหน่อยนะครับ อย่ายืนเงียบนะช่วยกันส่งเสียงออกมานะครับอัดอั้นเดี๋ยวจะร้อนยิ่งร้อนนะ อีกหนึ่งฮุกนะครับ ช่วยกันร้องให้เจ็บปวดไปเลยฮะ
รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ข โอ้แค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที รอ ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้แล้ว และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวาย ให้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนอีกทีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ AF เราก็มากัน 5 คนนะครับ คุยกันนะไปก่อนเนาะให้เขาเซตวงนิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวต่อจากนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายเสียงนุ่มน่าหลงไหลมากนะครับ รู้ไหมว่าใคร Calories blah blah <laughs> ยังไม่ใช่ว่านนะครับ แต่เดี๋ยวรอก่อนคุยกันนะกันไปก่อนนะครับวันนี้อากาศร้อนนิดนึงนะครับมีใครร้อนบ้างขอดูมือหน่อย ยังไหวอยู่หรือเปล่าเนี่ยอีกหลายเพลงมากนะครับเนี่ยงานนี้มีศิลปินมาอีกหลายคนนะครับ วันนี้เนี่ยเริ่มมาก็พี่บอย มีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาก็เป็นออฟใช่ไหมเอ้ยพี่วิทย์ก่อนพี่วิทย์เขาก็มีท่าเต้นของเขา ออฟเนี่ยก็มีท่าแม่ยก เป็นท่าประหารนะครับซานี่ก็แบบเปรี้ยวซ่ามาส่วน Nat ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็เลยได้แต่ แต่งตัวมาให้เข้ากับบรรยากาศเล็กน้อยนะครับ <laughs> ก็เอาเพลงเพราะๆมาฝากทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับของ Calories Blah Blah อ่ะพร้อมหรือยังครับ งั้นขอเสียงดังๆต้อนรับ Calories Blah Blah หน่อยครับ ขอบคุณครับ